หลักการทำงาน
ครับ
ข้างในเนี่ย มันจะเป็น ทองแดงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ
ใช่ครับ ตอนแรกกับเหมือนเหมือนคล้ายๆกับตะกั่วกันเห็นเขาผ่าดูอะ
อ่า ตอนเนี้ยตอนนี้คือวาล์วน้ำปิดอยู่
ครับ
ใช่ไหมวาล์วน้ำปิดปุ๊บ น้ำ จะไม่วน
ใช่
แต่ ไอตัวเนี้ยตัวล่างเนี่ยที่มันยังไม่ปิดอ่ะ
อ่า
มันยังเปิดอยู่
อ่า
หมายความว่าน้ำก็จะไหลจาก ไหลจากคือไม่ไหลจาก ไม่ไหลวนเต็มที่
ใช่เพราะมันยังเพราะมันยังไม่วนไปหม้อน้ำ
อ่าตัวนี้มันยังไม่อุด
อ่า
พอที่ถ้าวาล์วน้ำเปิดปุ๊บ มันจะเลื่อนลงแล้วตัวเนี้ยจะมาอุดไอ้ตรง
ใช่
คอห่านใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ่าพออุดตรงคอห่านปุ๊บน้ำก็จะวนเต็มที่
ถูก
อ่า อันนี้จบเรื่องวาล์วน้ำนะ
อ่า
ทีนี้ ผมเอาออก อ่าถือไปเลย
อ่า
ผมออกเสร็จปุ๊บ ไอ้ตัวล่างนี้ ใช่ไหม
เออ
เวลาเปิดปุ๊บจะอุดอุดปุ๊บน้ำก็จะเวียนทั้งทั้งหมดใช่ไหม
ถูก
แล้วที่จ่าเบิ้มสงสัยว่า เอ๊ะ น้ำมันจะไม่เลี้ยงมันถึงสูบสี่
อืม
จริงไหมจริง เพราะว่าอะไร ไอ้ตรงเนี้ยมันยังเปิดอยู่
ถูก
น้ำร้อน มันก็จะ น้ำร้อนร้อนอยู่บนเย็นอยู่ล่างใช่ไหม
อืม
มันก็จะเวียนแค่สูบหนึ่งสูบสอง ไอ้สูบท้ายๆมันก็ไม่ถึง
อ่าฮะ
อ่าทีนี้ ทำยังไง พอเราออกปุ๊บเราก็นี่เลยครับนี่ดู
อุดเลย
แล้วก็อุดเลย
อืม
น้ำก็วนตลอดเลย
น้ำวนเลยฮะอุดเลยครับ
ครับผมผมอุดเลย
โอเคอุดสองตัวเลยครับ สองตัวน้ำ โอเค อ๋อโอเคฮะรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
โอเคครับเข้าใจไหมเข้าใจความหมายผมไหม
รู้เรื่อง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตอนนี้
อ่าก็คือว่า แทนที่จะรอให้ตัวเนี้ยมันเลื่อนมาปิดใช่ไหมพอเลื่อนปิดปุ๊บ
อ่า
น้ำมันถึงจะทำวนใช่ไหมเพราะเพราะน้ำมันจะต้องดูดจากล่างขึ้นบนใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่า
อ่า ถ้ายังไม่เปิดไอ้ตัวเนี้ยมันก็ยังปิดอยู่พอยังปิดอยู่ปุ๊บแต่ตัวเนี้ยมันเปิดแค่ตัวเดียวไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่ยังไม่เปิดไอ้ตัวเนี้ยมันก็เปิดอยู่
อ่า
มันก็คือว่า มันคือไอ้ช่องล่างเนี่ย ระหว่างตัวตัวสีนี้กับสีนั้นเห็นไหม
อ่า
ที่ผมอุดอ่ะ มันก็วนอยู่แค่นั้น
ใช่
คือถ้าถ้าไม่อุดมันก็จะวนอยู่แค่เนี้ย
อ่าอันนี้อุดอุดปุ๊บวนตลอดเลยเนี่ย
แต่พออุดอุดอุดปุ๊บมันก็วนตลอดเลย
โอ้ สูตรใครสูตรมันนะครับ
ครับผม
โอเคฮะอันนี้ของเครื่อง สี่
สี่ เจ เอ ครับ
สี่ เจ เอวัน
แต่ แต่รถที่มีกล่อง ที่ว่าเกียร์ออโต้ด้วย อันนี้ผมเจอกับตัวเองเลย
อ่าฮะ
ก็คือว่า ผมก็ทำสูตรนี้ไป
ครับ
เกียร์ไม่เปลี่ยนครับ อุณหภูมิไม่ถึงเกียร์ไม่เปลี่ยน
โอ้โห
Honda Civic Dimension ครับ
ครับ
ผมเจอกับตัวเองครับ เกียร์ไม่เปลี่ยนครับ
หมุนเหรียญหมุนอะไรสารพัดโอเคฮะ
แต่อันนี้เทคโนโลยีมันไม่มีอะไรมาก
ใช่ครับเครื่องเล็กอยู่
ครับผม
โอเคฮะโอ้โหความรู้เครื่องวาล์วน้ำครับ
แต่สำหรับแต่สำหรับรถมีกล่อง ผมแนะนำ เออให้ใส่ซะให้ใส่ให้ให้ใส่ต่ำลง แต่ถ้าให้ถ้าถ้าบอกเทคโนโลยีเก่า เอาอย่างนี้ไปเลยครับ
โอเคครับรู้เรื่องครับขอบคุณสำหรับความรู้ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะส่งคลิปตอนผมวิ่ง แช่ยาวๆให้ดูอีกทีหนึ่ง
โอเคฮะรู้เรื่องฮะ